สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของแบบฝึกหัดเรื่องของแสงเชิงคลื่นกันนะครับ โอเคเนาะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในส่วนของแบบฝึกหัดในเรื่องของแสงเชิงคลื่น ก่อนอื่นเรามาสรุปเนื้อหาของบทนี้กันก่อนนะครับ โอเค ในส่วนของเนื้อหาในส่วนของนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของแสงเชิงคลื่นนะครับ จะแบ่งหลักๆเป็นสามหัวข้อใหญ่เนาะหัวข้อที่หนึ่งครับผมคือเรื่องของการแทรกสอด หัวข้อที่สองคือเรื่องของการเลี้ยวเบน หัวข้อที่สามคือเรื่องของเกรตติ้งโอเคเนาะทีนี้ครับพี่เคยบอกเราไปแล้วว่า การแทรกสอด การแทรกสอดจะเกิดขึ้นในสลิดคู่ การเลี้ยวเบนจะเกิดขึ้นในสลิดเดี่ยวโอเคเนาะการแทรกสอดเกิดในสลิดคู่ การเลี้ยวเบนเกิดในสลิดเดี่ยว การแทรกสอดคืออะไร การแทรกสอดก็คือการที่คลื่นต่อเนื่อง จากแหล่งกำเนิดสองแหล่งเนาะจากแหล่งกำเนิดอาพันด้วย ตั้งแต่สองแหล่งขึ้นไปมาซ้อนทับกัน พูดได้ง่ายการแทรกสอดคือการที่คลื่นซ้อนทับกัน ส่วนในของการเลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนคืออะไร การเลี้ยวเบนก็คือการที่คลื่นเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวางอ่าการแทรกสอดคือการซ้อนทับกันของคลื่น จากแหล่งกำเนิดอาพันสองแหล่งขึ้นไป ส่วนการเลี้ยวเบนคือการที่คลื่นเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวางโอเคเนาะแล้วทีนี้ครับผมในส่วนของการแทรกสอด การแทรกสอดก็จะแบ่งเป็นอันแรกก็คือปฏิบัติ กับอันที่สองคือบับถ้าเป็นปฏิบัติ ปฏิบัติเราจะใช้สมการว่า เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี มีค่าเท่ากับ n lambda หรือสมการว่า d sin เซตาเท่ากับ n lambda และอันสุดท้ายก็คือ dx ส่วนด้วย L เท่ากับ n lambda โดยที่ n ตัวนี้ n ตัวนี้คืออะไร n ตัวนี้จะต้องเป็นในส่วนของลำดับที่นะครับ โอเคเนาะ n จะต้องเป็นลำดับที่ ลำดับที่ของแถบมืด ลำดับที่ของแถบสว่างเท่านั้น โอเคเนาะ n ในของปฏิบัติมีค่าได้ตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคเนาะ ทีนี้ครับผมเสริมนิดนึงครับ ในส่วนของปฏิบัติ ปฏิบัติคือการเสริมกันถูกไหมครับ ปฏิบัติคือการแทรกสอดแบบเสริมกัน แสดงว่าสิ่งที่เราจะเห็นจากการแทรกสอดแบบปฏิบัติก็คือแถบสว่างนั่นเอง โอเคเนาะ ส่วนถ้าบับ บับคืออะไร บับคือการแทรกสอดแบบหักล้างกัน นั่นก็คือแถบมืดนั่นเอง อ่า ทีนี้ผมสูตรของในส่วนของบับเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็เป็น เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง แลมบดา อีกอันหนึ่งก็คือ d sin เซตาเท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแลมบดา แล้วก็ dx ส่วน L เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง แลมดา เหมือนเดิมเลยครับ n ตัวนี้จะต้องเป็นลำดับที่ ซึ่ง n มีค่าได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของการเลี้ยวเบนบ้าง หัวข้อที่สอง การเลี้ยวเบนก็คือการที่คลื่นเคลื่อนที่อ้อมสิ่งกีดขวางจะเกิดขึ้นในสลิดเดี่ยว ก็จะมีบับกับปฏิบับเหมือนกัน ในกรณีของบับครับผม บับก็จะใช้สูตรคือ d sin เซตา มีค่าเท่ากับ n บวกด้วยหนึ่งส่วนสองคูณแลมดา แล้วก็ d x ส่วน l เท่ากับ n บวกด้วยหนึ่งส่วนสองคูณแลมดา โอเคเนาะ เหมือนเดิมครับ n ตัวนี้จะต้องเป็นลำดับที่ ซึ่งมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าในกรณีของบับ บับก็จะใช้สูตร d sin เซตา เท่ากับ n แลมดา แล้วก็ dx ส่วนด้วย l เท่ากับ n แลมดา โดยที่ n ตัวนี้ต้องมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคเนาะ เอาให้แม่นในส่วนของการแทรกสอด แทรกสอดสลิดคู่ เลี้ยวเบนสลิดเดี่ยว โอเคเนาะ และอันสุดท้ายผมหัวข้อสุดท้ายที่เราเรียนในเรื่องของแสงเชิงคลื่น คือเราเรียนในส่วนของ grating grating พี่เคยบอกไปแล้วว่าเราจะต้องคิดแบบสลิดคู่ โอเคเนาะ คิดแบบเดียวกับสลิดคู่ แสดงว่าสมการใช้เหมือนกันหมดเลยครับ d sin เซตา เท่ากับ n lambda หรือ dx ส่วน l เท่ากับ n lambda โอเคเนาะ คิดเหมือนสลิดคู่ โดยที่ n ตัวนี้ จะต้องมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคเนาะ n ต้องมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆเลย แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน grating คือตัว d ครับผม d ตัวนี้คืออะไร d ในเรื่องของ grating จะต้องเป็นความยาว grating หารด้วยจำนวนช่องนั่นเองครับ โอเคเนาะ d ตัวนี้จะต้องเป็นความยาว grating หารด้วยจำนวนช่อง แต่ถ้าสมมุติว่าโจทย์ต้องการหาจำนวนช่องต่อความยาว สมมุตินะครับ สมมุตินะ สมมุติโจทย์ต้องการรู้จำนวนช่องต่อความยาว นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำยังไงครับ เราก็คิดเหมือนเดิมเลยครับ ใช้สูตรเหมือนเดิมเลย จัดรูปสมการหา d ออกมาให้ได้ เสร็จแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า d มันคือความยาวหารจำนวนช่อง แสดงว่าจำนวนช่องส่วนความยาวนะครับ มันคือส่วนกลับของ d แสดงว่าเราค่า d ที่ได้มาทำเป็นส่วนกลับครับผม ก็จะได้คำตอบแล้วครับ โอเคเนาะ แค่นี้เองครับ ได้เนาะ นี่คือภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดในส่วนของการ เอ่อ ขออภัยครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดในส่วนของแสงเชิงคลื่น โอเคนะครับ ทีนี้ครับผมเราไปต่อกันในส่วนของโจทย์กันนะครับ เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าในการทดลองเรื่องการแทรกสอดของแสงผ่านช่องแคบคู่ ข้อความต่อไปนี้ข้อความใดผิดครับผม ก็คือข้อความใดต่อไปนี้ผิดครับ โดยที่โจทย์บอกมาว่าเป็นการแทรกสอดของแสงผ่านช่องแคบคู่ ช่องแคบคู่คืออะไรครับ ช่องแคบคู่ก็คือสลิตคู่นั่นเอง โอเคเนาะกอไก่ครับผม แสงจากช่องแคบทั้งสองต้องเป็นแหล่งกำเนิดอาพันธ์เท่านั้น พี่บอกไปแล้วว่าการแทรกสอดคือการที่คลื่นจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์สองแหล่งขึ้นไปมาแทรกสอดกันมาซ้อนทับกัน แสดงว่าข้อความในข้อกอไก่ถูกต้องครับ ขอไข่ขอไข่ครับผม แถบสว่างบนฉากก็คือตำแหน่งที่คลื่นแสงจากช่องแคบทั้งสองมีเฟสตรงกัน แสงสว่าง แสงสว่างก็คือแถบสว่างที่เกิดขึ้นนั่นเอง แถบสว่างที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดจากการซ้อนทับกันแบบปฏิบัติโอเคแล้วก็คือช่องแคบทั้งสองมีเฟสตรงกันถูกต้องครับ ข้อควาย แถบมืดบนฉากก็คือตำแหน่งที่ผลต่างของทางเดินของคลื่นแสงจากช่องแคบทั้งสองมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น อันนี้นะครับเขาบอกเป็นแถบมืด โอเคเนาะผลต่างของทางเดินคลื่น ผลต่างของทางเดินคลื่นแสงนะครับ จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น อันนี้ก็คือนิยามในส่วนของการแทรกสอดแบบหักล้างกัน โอเคเนาะข้อนี้ก็เลยถูกต้องครับ ต่อไปครับข้ององูเขาบอกว่าตำแหน่งกึ่งกลางบนฉากจะเป็นแถบสว่างหรือแถบมืดขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างช่องแคบกับฉาก ตำแหน่งกึ่งกลางบนฉากจะเป็นแถบสว่างหรือแถบมืดขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างช่องแคบกับฉาก ข้อนี้ครับ เราขีดเส้นใต้เลยครับคำว่า ระยะห่างระหว่างช่องแคบกับฉาก ข้อนี้ผิดเลยครับ ตำแหน่งกึ่งกลางจะขึ้นอยู่กับเฟสของแหล่งกำเนิดทั้งสองครับผม แก้เลยครับ ขึ้นอยู่กับเฟสของแหล่งกำเนิดทั้งสองนั่นเอง โอเคเนาะ ส่วนข้ององูครับผมเขาบอกว่าถ้าระยะห่างระหว่างช่องแคบทั้งสองเปลี่ยนไป ลักษณะภาพบนฉากจะเหมือนเดิม แต่ขนาดของแถบจะเปลี่ยนไป อันนี้ถูกต้องครับผม โอเคเนาะ ไปต่อในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าจากการทดลองเรื่องการแทรกสอดของแสงโดยใช้สลิตคู่ พบว่าระยะระหว่างริ้วสว่างที่อยู่ติดกันเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองเก้า มิลลิเมตร ระยะระหว่างช่องสลิตเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร และระยะห่างระหว่างสลิตคู่กับฉากเท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตร จงหาความยาวคลื่นของแสงในหน่วยเมตร โจทย์ต้องการหาความยาวคลื่นของแสงครับผม โจทย์ต้องการรู้ไอตัวแปรของแลมบดา อยากรู้ว่าแลมบดามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคเนาะโดยที่โจทย์บอกมาแล้วครับว่าข้อนี้เป็นในส่วนของการแทรกสอด สลิตคู่ โอเคป่ะแสดงว่าเราก็ต้องไปใช้สูตรในส่วนของการแทรกสอดกับสูตรในเรื่องของที่มันเป็นสลิตคู่ครับ โอเคเนาะโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกมาว่า ระยะระหว่างริ้วสว่างที่อยู่ติดกัน ระยะระหว่างริ้วสว่างที่อยู่ติดกันก็คือตัวแปร x นั่นเอง โอเคเนาะ x ก็คือ ศูนย์จุด สามสองเก้า คูณ สิบกำลัง ลบสามเมตร มิลลิเมตรเราต้องใช้หน่วยฐานเนาะก็คือเมตรหน่วยของความยาวหน่วยฐานของความยาวคือเมตร มิลลิเมตรเปลี่ยนหน่วยก่อนมิลลิมิลลิคือสิบกำลังลบสาม โอเคเนาะเปลี่ยนให้เป็นเมตรก็คูณสิบกำลังลบสาม ระยะระหว่างช่องสลิตมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรระยะระหว่างช่องก็คือตัว d d เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเหมือนกันก็คูณสิบกำลังลบสามเมตร และระยะห่างระหว่างสลิตคู่กับฉากเท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างสลิตกับฉากก็คือค่า L นั่นเอง โอเคเนาะ L มีค่าเท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตร สี่สิบ เซนติคือ สิบกำลังลบสอง เมตรทำหาแลมบดา ข้อนี้รู้ทุกอย่างเลยครับตั้งสูตรเลย dx ส่วน L เท่ากับ n แลมบดา โอเคเนาะ d ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบกำลังลบสาม x คือ ศูนย์จุดสามสองเก้า คูณ สิบกำลังลบสาม หารด้วย L L ก็คือ สี่สิบ คูณ สิบกำลังลบสอง เท่ากับ n n ข้อนี้คือเท่าไหร่เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างริ้วสว่างที่อยู่ติดกันแล้วก็ให้เลย n เป็นหนึ่งเริ่มต้นเลย โอเคเนาะคูณด้วยแลมบดาครับผม ได้เนาะคิดเลขออกมาครับ แลมบดาก็มีค่าเท่ากับ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบเจ็ดเมตรนั่นเองครับ โอเคเนาะสมมติโจทย์ต้องการรู้ในหน่วยนาโนเมตร ต้องการรู้หน่วยนาโนเมตรก็หารด้วย สิบกำลังลบเก้า คิดเลขออกมาก็ได้เป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด นาโนเมตรนั่นเองครับ นี่คือคำตอบเลยครับ ได้เนาะ ไปต่อนะครับไปต่อนะ ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามครับเขาบอกว่าใช้แสง A และ B ให้ผ่านช่องสลิตคู่ที่ขนานกันไปบนฉากที่อยู่ห่างออกไประยะหนึ่ง ปรากฏว่าริ้วมืดที่สี่ของแสง A จะอยู่ซ้อนพอดีกับริ้วมืดที่ห้า ของแสง B ถ้าแสง A มีความยาวคลื่น ห้าจุดแปด คูณ สิบกำลังลบเจ็ด เมตร แสง B จะมีความยาวคลื่นเท่าใดในหน่วยเมตร โจทย์ถามหาว่าแสง B มีความยาวคลื่นเท่าใด ในหน่วยเมตร หน่วยเมตรด้วยนะครับข้อนี้โจทย์ต้องการรู้แลมบดาผม โอเคเนาะข้อนี้เป็นการแทรกสอดเนาะ รู้ได้ไงว่าเป็นการแทรกสอดเพราะเขาบอกว่ามันเป็น สลิดคู่ โอเคเนาะมีแสงสองอันคือแสง A แล้วก็แสง B เขาบอกว่าริ้วมืดที่สี่ ของแสง A จะซ้อนพอดีกับริ้วมืดที่ห้า ของแสง B เขียนก่อน ริ้วมืดที่สี่ ริ้วมืดก็คือบับเนาะ แล้วก็ n เท่ากับสี่ริ้วมืดที่สี่ n คือลำดับที่ กับอีกอันหนึ่งคือริ้วสว่างที่ห้า ริ้วสว่างก็คือ ปฏิบัตินั่นเอง ก็คือ n เท่ากับห้า โอเคเนาะแล้วก็ให้ว่าแสง A มีความยาวคลื่น ห้าจุดแปด คูณสิบกำลังลบเจ็ดเมตร ถามว่าแสง B จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ อ่า จากข้อมูลที่โจทย์ให้มา เรารู้ว่าแสง เรารู้ว่าแสง A คือ ในส่วนของ ริ้วมืดเนาะ ถูกไหมครับ ได้เนาะได้เนาะโอเคนะครับลองไปต่อเนาะแสง B ก็คือริ้วสว่างเนาะ โอเคลองตั้งสมการก่อนครับผมถ้าเราคิดแบบบับ ก็คือริ้วมืดของ A นั่นเองก็ตั้งเลย d sin เซตา บับเนาะก็เป็น n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda A แทนค่าออกมาก็เป็น d sin เซตาเท่ากับ n ริ้วมืดที่สี่ n เท่ากับสี่ลบหนึ่งส่วนสองคูณด้วย lambda A คือ ห้าจุดแปด คูณสิบกำลังลบเจ็ด ให้นี้เป็นสมการที่หนึ่งครับ ต่อมา ต่อมาต่อมา ริ้วสว่างของ B ก็คือปฏิบัตินั่นเอง ปฏิบัตินั่นเอง เราตั้งเลย d sin เซตา เท่ากับ n lambda b ก็ได้เป็น d sin เซตาเท่ากับ n ปฏิบัติที่ห้า n คือห้า lambda b ยังไม่รู้ติดไว้ นี่คือสมการที่สอง โอเคเนาะจากสองสมการนี้ได้ความสำคัญว่าไง ได้ว่าจับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาเท่ากันเลยถูกไหมเพราะเขาบอกมาว่า ริ้วสว่างเอ้ยขออภัยครับริ้วมืดที่สี่ซ้อนทับพอดีกับริ้วมืดที่ห้าแสดงว่ามุมมันก็ต้องเท่ากัน มันเป็นการทดลองอันเดียวกันสลิดคู่อันเดียวกัน ดีก็ต้องเท่ากัน โอเคเนาะแสดงว่าจับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาเท่ากันได้เลย เราก็จะได้ว่า อ่า สี่ ลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย ห้าจุดแปด คูณเจ็ด มีค่าเท่ากับห้า แลม นะครับเราก็ทำการคิดเลขมาเดี๋ยวขออนุญาตคิดเลขเลยนะครับเลขออกมา แลมดา b ก็มีค่าเท่ากับ สี่จุดศูนย์หก คูณสิบกำลังลบเจ็ดเมตรครับผม นี่คือคำตอบเลยครับ ได้นะครับได้นะเดี๋ยวข้อสี่เราข้ามไปก่อนนะครับ ข้อสี่จะนอกเหนือละอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อที่ห้าครับผม ข้อที่เขาบอก ศูนย์ วางห่างจากฉากสองเมตรเมื่อใช้แสงผ่านสลิตปรากฏว่าแถบสว่างลำดับที่ห้าอยู่ห่างจากแถบกลางสิบสี่เซนติเมตรความยาวคลื่นของแสงเป็นกี่นาโนเมตร ข้อนี้ตรงตัวผมโจทย์ถามหาความยาวคลื่นในหน่วยนาโนเมตรนะครับระวังหน่วยดีๆนะ โจทย์ต้องการดูแลมดา ให้บ้างผมว่ามันสลิดคู่ต้องคิดแบบในส่วนของ การสลิด คู่ห่าง ห่าง ศูนย์มิลลิคือสิบลบสาม วางห่างจากฉาก L คือระยะฉาก ปรากฏว่าเกิดแถบสว่างลำดับที่ห้า แถบสว่างลำดับที่ห้าก็เท่ากับห้า อยู่ห่างจากแถบกลางสิบสี่เซน อยู่ห่างจากแถบกลางสิบสี่เซนนั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า x มีค่าเท่ากับสิบสี่เซน สิบสี่เซนก็คือคูณสิบกำลังลบสองเมตรนั่นเอง ได้เนาะ นั่นนะครับได้นะอ่ะตามสมการเลย dx ส่วน L เท่ากับ n lambda ข้อนี้โจทย์บอกมานะครับดูดีๆนะว่ามันเป็นแถบสว่างเนาะแถบสว่างเลยใช้สมการนี้ได้เลย d ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณสิบกำลังลบสาม x คือ สิบสี่ คูณสิบกำลังลบสอง ส่วน L L คือสอง เท่ากับ n คือห้าคูณด้วย lambda ผม คิดเลขออกมา lambda ต้องมี ค่าเท่ากับ สี่จุดสอง คูณกำลังลบเจ็ดเมตรนั่นเองครับ แต่โจทย์ต้องการรู้ในหน่วยนาโนเมตรเนาะ หารด้วยสิบกำลังลบเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ นาโนเมตรนั่นเอง